สวัสดีครับวันนี้แอนนาจะไปสุพรรณนะครับไปหาเพื่อนที่สนิทกันสมัยอยู่วงสายัณห์ไงว่างไงไปไหนก็ไล่อ่ะไม่มีห่วงอะไรถือโอกาสเที่ยวไปในตัวด้วยอ่ะ <laughs> สุขใจยามแก่ ถึงแล้วครับบ้านกำนันตุ๋ย <laughs> บ้านกำนันตุ๋ยนะครับหลานชายสายัณห์ <laughs> ตั้งไงเฮ้ย อยู่ด้วยอ่ะพอดีอยู่พอดีเลยอ่ะใส่เสื้อลายสก๊อต สวัสดีครับกำนัน <laughs> เมียกำลังนะครับ เมียตบเมียแต่งนะครับ จัดโต๊ะจีน500กว่าโต๊ะตอนที่แต่งกัน จัดโต๊ะจีน500กว่าโต๊ะมีแขกมาไม่น่าจะเกิน20คน <laughs> นะครับ สมัยก่อนรอนะครับมีที่นาที่ไร่ที่เนี้ย500กว่าไร่ มีรถไถเป็นของตัวเองด้วยนะครับดีมาแบบโดยไม่ได้นัดหมาย
ที่เพิ่งกลับจากไร่มานี่
นี่เพิ่งมาจากไร่พอดีเลยจังหวะมากเขาถึงปั๊บเราถึงปุ๊บจังหวะดีมาก นี่คือข้างบ้านกำนันตุ๋ยนะครับ เดี๋ยวเราจะหามุม นั่งสัมภาษณ์กำนันนิดนึง สวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับสวัสดีครับครับ วันนี้แอนนาก็ได้มีโอกาสมาที่ บ้านเกิดสายัณสัญญาและนี่คือกำนันตุ๋ยนะครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ซึ่งเป็นหลานในไส้ของสายัณห์นะครับบางท่านบอกว่าเฮ้ย
ครับ
เป็นกำนันจริงหรือเปล่า <laughs> เรามีรูปภาพนะครับการันตีนะครับ นี่ครับลูกกำนันตุ๋ย <laughs> เดี๋ยวจะให้กำนัน ช่วยอธิบายว่านี่ที่ไหนบ้านเกิดสายัณแล้วบ้านสายัณอยู่แถวนี้หรือตรงไหนนะฮะช่วยอธิบายหน่อย
ครับสวัสดีครับ ก็สายัณเกิดที่นี่ครับที่บ้านใหม่ไร่อ้อย ตำบลหนองโพ
อ่า
อำเภอสามชุกณตอนนั้นแต่ปัจจุบันเป็นอำเภอหนองหญ้าไซจังหวัดสุพรรณบุรี
อ๋อ
บ้านเกิดของสายันห่างตรงนี้ไปประมาณ1 กิโล
อ๋อแค่กิโลเดียว
ครับเป็นชุมชนเดียวกัน
อ๋อ
ชุมชนบ้านใหม่ไร่อ้อยเกิดที่นี่
อ่า
เรียนที่โรงเรียนบ้านใหม่ไร่อ้อย
อ่า
จบชั้นป.4 นะครับ
ที่ว่าความรู้มีเพียงแค่ชั้นป.4
ที่นี่ ใช่ ใช่ครับผมแล้วก็ พ่อแม่เป็นครอบครัวที่ยากจนสายันก็เลยไม่ได้เรียนต่อ แล้วก็ไปช่วยพ่อแม่รับจ้างทำไร่ทำนา
อ่า
รับจ้างเลี้ยงควาย
อ่า
อยู่หลายๆสถานที่
แล้วใครเอ่ยที่ว่า เคยฟังมาว่าพาสายัณไปสมัครประกวดร้องเพลงที่ไหน
น้าสว่างธัญญาเจริญ
อ๋อ
ครับเป็นผู้พาสายันไปขับมอเตอร์ไซค์ไปประกวดร้องเพลงหลายๆสถานที่
ประกวดร้องเพลง อ่า
จนวงดนตรีแม่ผ่องศรีมาเล่นที่วัดกรรมเชียน
อ่า
น้าสว่างก็พาสายันไปประกวดร้องเพลงที่ วงผ่องศรีที่วัดกรรมเชียน แต่วงผ่องศรี ยังไม่ได้รับขึ้นวง วงฟองศรีนัดให้ไปที่วัดลาดบำรุงที่อำเภอดอนเจดี
อ่า อ่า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 
พอเล่นเสร็จปั๊บแม่ฟองศรีก็ รับสายันขึ้นเดินทางเข้ากรุงเทพเลย
สมัยก่อนเนี่ยสายันก็เป็นหางเครื่องด้วยใช่ไหม
ไปตอนร้องเพลงพอไปอยู่วงฟองศรีปั๊บ
อ่า
ก็ไปเป็นหางเครื่อง ถ้านักร้องไม่ขาดสายันไม่มีโอกาสได้ร้องเพลง
<laughs> นักร้อง
วันไหนนักร้องขาดสายันได้ร้องเพลง
ได้เสียบได้เสียบ
แล้วชุดร้องเพลงก็ไม่มี กับพี่พนมวันบ้านบึงให้ยืมรองเท้ายืมชุด
ยืมสูตรยืมอะไรใส่
สูทลา ขึ้นร้องเพลงนะครับเพลงแรกที่ร้องที่วัดกำมะเยียนเพลง16ปีแห่งความหลัง
อ๋อเป็นเพลงของอาจารย์สุรพล
ครับไปร้องให้แม่ผ่องศรีฟังที่ วัดกำมะเชียน
มิน่าล่ะทั้งหลังเนี่ยเอาเพลงสุรพลมาอัดพลิ้วมาก เอาเพลงใครมาอัดโอ้เรื่องยิ่งเอาเพลงสอนคีรีสายันร้องขาดเลย
ใครๆไม่รู้ก็ว่าสายันเป็นคนดอนเจดีเพราะสัญจรจากดอนเจดี
เออ เออแต่ไม่ใช่
ไม่ใช่
เป็นคนที่นี่
เป็นคนที่บ้านใหม่ไร่อ้อย
บ้านใหม่ไร่อ้อย
ก็ขึ้นวงแม่ผ่องศรีที่วัดลาดบำรุงอำเภอดอนเจดี
อ่า
ถึงสัญจรจากดอนเจดีไงมันเป็น
สุพรรณ
ที่ไปที่เป็นที่ไป เป็นที่ไปที่มาอย่างนี้
อ่า
นะครับเกิดที่นี่เรียนที่นี่
อ่า ก็ชีวิตก็วนเวียนอยู่ที่นี่
ครับเป็นครอบครัวที่ยากจนมาก
ก็ กว่าเขาจะเป็นสายัณสัญญาเนี่ยมันสาหัสสากลมากวาสนานะครับ ผมเคยอ่านประวัติแล้วอยู่วงนั้นออกวงนี้เข้าวงนั้น
ใช่ใช่ครับ
ไม่ประสบความสำเร็จโน่นนั่นนี่นี่ไปเรื่อยๆ
ครับ ครับ
คนเราก็ต้องดิ้นรนเพื่อความอยู่รอดนะครับ นี่นะครับ เมียกำนัน เอาน้อยหนามาให้เอ้ลูกใหญ่มาก โอ้โหสุดยอด น้อยหนาในเพียชอบเยอะแต่สงสัยเนี่ยเขาจะล้างออกบ้างแล้ว คือนี่คือประวัติของสายัน
ที่แท้จริง
แท้จริงเลย
ไม่ใช่โกหกที่ลงมากันก่อนนะผิดหมดเลย
เอออันนี้เสียง
ตรงนี้นี่
อยู่บ้านเลขที่อะไรจำได้ไหม
63 หมู่ 6 ตำบลหนองโพอำเภอสามชุกหน้าตอนนั้น
6
แต่ปัจจุบันเป็นอำเภอหนองยาไซไง
สามชุกตอนนั้นตอนนี้เป็นหนองยาไซ
ครับ
นี่คือ เป็นประวัติย่อๆตรงหัวม้วนนี่นะครับ
แล้ว
เพราะฉะนั้นไอ้ใครที่เอาไปลงนะ
ผิดหมดเลย
อาจจะคาดเคลื่อนความเป็นจริงอาจจะมีความจริงอยู่ไม่เต็มร้อยแค่ 60-70% แต่นี่ของจริงหลานในไส้เป็นคนเล่านะครับแล้วเขาก็จะเป็นคนพื้นเพนะวิ่งแล้วอะไรแถวนี้แหละ
ครับ
กว่าเขาจะเป็นสายันเนี่ยมันสาหัสสากลางเด็กเหนื่อยมากนะครับ แล้วก็ได้ครองใจแฟนเพลงแฟนคลับมา10 กว่าปี ไม่มีตก นะครับพอมาแต่งงานเนี่ย
14 ปี
14 ปีทองของสายันสัญญา
ครับ ครับ
ไปไหนแล้วคำพูด ของสายันเนี่ยสามารถสะกด ใจคนดูสะกดแฟนคลับเงียบทั้งโรงหนัง และคำว่าบ่อยครั้งครับท่าน ที่สายัณสัญญานำพาชาวคณะมาแสดงที่นี่ยังได้รับแรงใจแรงศรัทธาได้รับความเมตตาสงสารจากแฟนเพลงมากมายเลยทีเดียวและหวังครั้งต่อไปว่าถ้าสายัณสัญญานำพาชาวคณะมาแสดงที่นี่อีกคงได้รับแรงใจเหมือนกับครั้งนี้รักสายัณไม่ต้องมากครับท่านรักน้อยๆแต่ขอให้ยาวนั่นก็พอใจแล้ว <laughs> นี่เ
สโลแกน
ป็นคำมาสโลแกนเป็นคำพูดอมตะที่ว่าติดหูคนฟังรักสายัณไม่ต้องมากครับท่านรักน้อยๆแต่ขอให้ยาวคำเนี่ย
สโลแกน
แล้วก็จะมีแสนรักเมืองโคราชที่เป็นพิธีกรคู่ใจ ไอ้คนนี้เก่งมากต้องยอมรับแล้วเสียงมันมีพลัง
ครับ
ก่อนที่จะปล่อยสายัณออกมาหลังหน้าเวทีเนี่ย แสนรักจะอารัมภบทยาวมาก
คนนั่งคนชมเงียบเลยอะ
เงียบ ไม่ว่าจะเป็นงานวิกงานวัดบ้านนอกในกรุงบ้านทุ่งแดนไกลที่สายัณสัญญาได้ทำสัญญาไว้เขาจะต้องตระเวนรับใช้แฟนเพลงทั่วสารทิศ อันนี้พอจำได้นิดหน่อยนะวันใดว่างเว้นจากการแสดงต้องบันทึกเสียงจนหามรุ่งหามค่ำแทบล้มประดาตายช่วงเวลาซึ่งจะเป็นของส่วนตัวนั้นช่างหาได้ยากนัก
แต่รักเมืองโคราช
หลังจากที่เขาร้องเพลงที่เขารักมากที่สุดนั่นคือเพลงล้นเกล้าเผ่าไทยนับโอกาสต่อจากนี้ไปขอจงมือท่านผู้สูงเกียรติพบและสัมผัสกับอภิมหาบันเทิงลูกทุ่งผู้บุกเบิกและสร้างสรรค์เขาผู้นี้คือสายัณสัญญา ตาตา จำได้บอก
ครับ
แต่อันเนี้ยของสายัณที่พูดกับแสนรักเนี่ยอันนี้จำได้พอเป็นสังเขปนิดหน่อยแต่จริงๆแล้วสายัณอ้อนได้หวานมากแสนรักพูดได้ยาวมาก <laughs> ไม่แน่นะครับ EP ต่อไปนะครับ แอนนาอาจจะขึ้นไปโคราชไปสัมภาษณ์แสนรักเมืองโคราชทุกวันนี้เขาก็เริ่มมี FC นะก็มีแฟนคลับอยู่นะ
อ่าใช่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 
เขายังจัดรายการโน่นนั่นนี่เคยดูอยู่ก็จะมานั่งจัดกับแฟนเขาสองคน พอจัดเสร็จแล้วเขาก็พากันไปที่ตาตาที่ <laughs> เขาก็มีความผูกพันไปนะครับ EP นี้เราก็คงจะพบกันแค่นี้ครับเดี๋ยว EP หน้านะเราจะเล่าถึงประวัติที่เราได้คุกคีสัมผัสกับวงสายัณมาหลายปีด้วยกันนะครับกับกำนันตุ๋ยและแอนนาก็จะมาเล่า ทั้งหมดไม่มีต่อเติมนะครับไม่มีเสแสร้งเป็นเรื่องจริงล้วนๆเรื่องจริงล้วนๆที่เราได้สัมผัสกับชีวิตเรากับสายัณว่าเขาเป็นคนยังไงเป็นคนใจบุญไหมเป็นคนทำบุญออกสื่อไหมหรือไม่อะไรสมัยนั้นโลกโซเชียลยังไม่มีมือถือประวัติสายัณเยอะมากถ้าสร้างหนัง5ภาคก็ไม่จบนะครับเพราะฉะนั้นติดตามด้วยนะครับ
เรื่อง จริงทั้งหมดครับ
EP ต่อไปนะครับ EP นี้คงจะพบกันแค่นี้ สวัสดีครับบ๊ายบายครับกำนันตุ๋ยครับแอนนาชวนชื่นครับสวัสดีบ๊ายบายปุ๊บปุ๊บ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ